อู้ นี่พี่บอยคนละชิ้นเนี่ยแบ่งกัน
อืม
อ่าไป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 
ร้อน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 
อืม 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 แบบนุ่มก็อร่อย
อืมแบบนุ่มก็อร่อยฮะ
อืม อร่อย ชอบแบบนุ่ม แต่จริงๆแบบกรอบก็ชอบ อืม
และในส่วนของ item ลับนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือถ้ามาร้านเนี้ยต้องกินเวอร์ชันนี้ครับเวอร์ชันที่ข้างในกรอบและข้างนอกก็เป็นนุ่มนะครับเขาจะห่อเป็นเหมือนสองชั้นแบบนั้นนะครับ
ใช่
ม้วนอันกรอบไว้ข้างในแล้วก็ม้วนนิ่มๆไว้ข้างนอก
ข้างในกรอบ ข้างนอกนิ่ม โอ้ย แสดงว่าถ้าอยากกินแบบนี้มาที่ร้านก็คือต้องสั่งต่างหากต้องสั่งต้องสั่งออเดอร์
อันนี้ ต้องสั่งแบบนี้แล้วก็จะทานได้เฉพาะที่ร้านถึงจะอร่อยเพราะว่าพอเอาไปไว้
ต้อง อ๋
โอ
นานๆปั๊บ
อ
คนไทย้จะเรียกว่ามันจะเอี้ยว
โห
ชิมเลย
มันจะเอี้ยวมันจะนิ่มอาจารย์เอี้ยวแปลว่านิ่ม
เอียว
เอี้ยวก็เหมือนว่าเวลาเราเปิดขนมอะไรเงี้ย
ไหน โอ้โหเฮ้ยจริงด้วย
แล้วเวลาขนมมันไม่กรอบแล้วว่าคนจะเรียกว่าเอี้ยว
ใช่ทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันจะเอี้ยว
มันเหนียวอ่ะเอี้ยว คนจะเรียกเอี้ยว
ว้าว จะสะกดยังไงวะคิม
อืมหอม
เหมือนเกี๊ยวไง
เอี้ยว เออเหมือนเอี้ยวเออใช่ใส่ออ่างไป
อืม อืม ดีนะ ได้อีก feel หนึ่ง
อืม อืม
เดี๋ยวมันก็จะไหล มันก็ไหล
อ๋อ
เออหรือว่าเดี๋ยวต้องทานร้อน
อ๋อใช่เพราะข้างนอกมันนุ่มนุ่มอืม
อืม
เข้าใจแล้ว ก็เป็นอย่างนี้
อืม
ถ้ามันลวกใส่ปาก
ๆมันจะให้ texture คนละแบบ
อืม
โอ้ อร่อยนะ
อืม
เพิ่งเคยกินแบบนี้ครั้งแรก
อืม อร่อยครับ
อืม